เรียกสินสอดเท่าไหร่แม่แพมเปิดใจหลังแพนเค้กเขมนิจเตรียมเป็นฝั่งเป็นฝาจากกรณีแพนเค้กเขมนิจที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ากำลังหาฤกษ์เพื่อเตรียมแต่งกับพี่หมีหลังคบหาดูใจกันมายาวนานนับ10 ปีนั้นล่าสุดแม่แพมคุณแม่ของแพนเค้กเปิดเผยว่าเรื่องเลิกได้ยกให้ทางบ้านพี่หมีเป็นคนจัดการแต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่แบบนี้ก็ยังฟันธงอะไรไม่ได้ส่วนทางครอบครัวตนเองก็พร้อมตลอดอยู่แล้วถ้าทุกอย่างอำนวยก็พร้อมแต่งเลยแม่ก็เห็นว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วและตอนนี้ทั้งคู่ก็เรียนจบด็อกเตอร์กันเรียบร้อยแล้วด้วยส่วนเรื่องสินสอดแม่แพมบอกว่าไม่ได้เรียกอะไรเลยเพราะพี่หมีก็ดูแลครอบครัวมาตลอดเรื่องสินสอดจึงไม่ใช่เรื่องสำคัญดูแลกันอย่างดีสำคัญที่สุดพ่อแม่พร้อมสนับสนุนส่งกำลังใจนอกจากนี้แม่แพมยังออกปากชื่นชมว่าที่ลูกเขยด้วยว่าพี่หมีเป็นคนที่น่ารักมากสม่ำเสมอดูแลลูกสาวแทนแม่ได้สบายใจได้เลยแพนทำอาหารไม่เป็นก็ทำกับข้าวให้เองล้างจานให้ทานข้าวตรงไหนพี่หมีก็ล้างจานให้แพนไม่ต้องพี่หมีทำกับข้าวให้แพนก็จัดโต๊ะให้ทำหน้าที่ชดเชยกันได้ดีแม่แพมบอกว่าได้สอนวิถีชีวิตแม่บ้านเบสิกให้แพนไปบ้างแล้วเหมือนกันแต่โดยรวมเมื่อเขาอยู่ร่วมกันเขาต้องตกลงกันเองพี่หมีมีความเป็นพ่อบ้านเขาได้หมดออกนอกบ้านเขาก็เป็นแบบนี้พี่หมีน่ารักเขารักกันต่อเนื่องยาวนานเขาก็ดูแลลูกเราได้สบายใจไม่รู้สึกห่วงถามว่าอยากมีหลานยายไหมแม่แพมบอกว่าเขาคงต้องคุยกันว่าจะมีหรือไม่มีแต่ถ้าเขาพร้อมมีตนเองก็พร้อมช่วยเลี้ยงแต่ถ้าเขาตัดสินใจยังไม่มีก็ไม่เป็นไรขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ